ปึ๊บนี่ นี่ทางทางเดินนะครับทางเดินขึ้นไปโอ้นจะมีราวจับนะครับแต่ห้ามจับราว
ขึ้นทางนี้นะอย่าขึ้นทางนั้นนะ
นี่นะ ดูมีพญานาคอยู่ในป่าด้วยนะนะ อ่า
พา creator ใหญ่มา กับไอ้บอมเป็น creator สิ ยูทูบเบอร์เออเป็นนักส่องอาชีพแหละ เอามาแบตใส่หัว
มีบ่แบต เออใส่หัวเป็นปะ
ใช่เห็นปะ มันจะได้ชัดไง
อืม อันนี้เขานั่งพักอ่ะ
ใช่
นะเอาขึ้นมาแล้วถ้า
ยังว่าหันเมื่อยหรอกเฮ้ย
ถ้าไม่ไหวก็นั่งพักได้นะครับก็มี โต๊ะนั่งพักนะครับ
ยังว่าหันเมื่อยหรอก
นี่ครับก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับมีระฆังนะครับเคาะระฆังมาด้วย นะครับ
ถ้าช่วงมาหน้าช่วงหน้าฝนอ่ะ กิ้งกือเยอะ ไอเราก็ไม่ชอบซะด้วย พาเต้มเลยว่ะ
ที่เกลือเหรอ
เออตัวใหญ่อ่ะ ยายวันนึกถึงกิ้งกือ
มันเป็นเข้าไง
ปลา และสีแดงดำอ่ะ โอ้ยน่าขยง
ข้างในนี้ ขึ้นลำบน
อย่าเพิ่งเหนื่อยนะ
ก็เหนื่อยนะครับแต่ว่ามีสิ่งลี้ลับอยู่ข้างในนะครับแต่แอดก็จะพาไปดูนะครับในถ้ำ บางท่านก็มาก็ได้โชคนะครับมีโชคมี โอ้ ไอแอด
แล้วก็ไปใหม่ ไปไวแท้พี่มด
นี่กับผมเมื่อยแล้ว
นี่ครับ
ตัวน้อยๆเขาคืออี บ่ค่อยเมื่อยเนาะ
อืม
ให้เราตัวใหญ่มา
อืม
สูตรนี้ก็อย่ามากันหลายท่านนะครับมา
บันไดกี่ขั้นเนี่ย
ปะทู
ต้องอยู่ห่างไว้
ไปดูยอดก็
เพราะว่าเสียงผาแกดัง
ถ้าจะไปถ้ำแก้วนะครับถ้ำแก้วก็อยู่ตรงนี้
พี่จะไปตัดเสียงเหรอ
แล้วที่ขั้นพากไง บอกให้เอาไม้มา
มันมีไหม มันมีห้องพี่
ไม้ก็เอามานะ
ดูดูข้างล่างนะครับดูข้างล่าง
ชันนะตรงเนี้ย
ที่ขึ้นมานะครับ นี่นะครับที่ขึ้นมาก็บอก ข้างล่างก็อยู่นู่นนะอันนี้ขึ้นมา
เสียงหายใจเหนื่อย
นี่เรามองเห็นนะครับขึ้นมาแล้วมองเห็น
เหนื่อยแต่เป็นหวัดนะ
ก็มี เป็นเป็นเงาดีนะครับ
เอา
น่าจะมาตอนกลางคืนนะครับ
ถึงแล้ว
ถ้าอยากเห็น
เดี๋ยวถ่ายไป
ต้องมาตอนกลางคืนนะครับ
ข้างหลัง ก็
ก็มาก่อน
ลูกศิษย์พี่มด เดินขึ้นมาไงนะ
จ้าคุณพาไปถึงขึ้นมาตัวเนี้ย
อืมแกขึ้น ขึ้นมาแบบ
ขึ้นก็เราอีกนั่นบ่
บ่บ่เหนื่อยเลย ไอเราเหนื่อย
มีพระมีพระประจำ
ไม่สบายถ้าผมก็เลย
พระมีห้องน้ำด้วยนะครับ ในถ้ำนี้นะครับ โอ้ย
ต้องเปิดไฟนะ
ที่จะมาดู
จะมีคันเอาเปิดไฟอยู่
ถ้ำ นี่คือถ้ำแก้วนะครับ ถ้ำแก้ว เราต้อง ตีกลองก่อนนะครับ อืม
เจ้าของที่ตีกูตี
โอเค สาธุ ให้เสียงดังกัน
แล้วถ้าลงไป
พระอีกวัดหนึ่ง
อ้าวเหรอ
อืม
เออยกไปเอาบ่อย่า
เห็นไหม อ่า ใช่
มืดนะครับอยู่ในถ้ำนะครับ อ่าเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ ปึ๊บไฟติดแล้วสาธุ
ไป เข้าไปได้เลย
ตอนนี้ก็แอดก็จะเข้าไปนะครับ
ไปถือเข้ามานะ
เข้า เข้าไปเลยค่ะในถ้ำ
นี่แหละครับถ้ำ ก็เปิดไฟ เข้าไปแล้วนะครับ นี่นี่ โอ้โห นี่ก็เรียกถ้ำแก้วนะครับถ้ำแก้วคือใครจะมานะครับ
ยุงเยอะมากเลยนะ
ก็ใส่เสื้อแขนยาวด้วยนะครับ ก็มียุงเยอะนะครับ ยุงยุงก็เยอะอยู่ แต่หน้าฝนก็เยอะกว่านี้นะครับนี่นี่
ข้างล่างมีอะไรเธอ
นี่ว่าจัง
อืม
นี่ครับหินย้อยอย่างสวยงามเลยนะครับ หินย้อยอย่างสวยงามเลยนี่นี่นี่ครับ สวยงามเลยนะครับหินย้อย นี่ข้างในนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เปิดแบตนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะส่องแบตนะครับนี่ส่องแบตก็ประมาณนี้นะครับ จะเข้าไปใน ลึกเนี่ย นี่นะครับ หินย้อยอยู่วันนี้นะครับ นี่
มางวดนี้เตรียมไฟฉายใหม่มา
โอ้นี่นี่ โอ้นี่สาธุ สาธุ
สวยไหม
สวยสวย
ที่หนูถ่ายรูปไปสวยงามมากเลยนะ แล้วปากถ้ำเนี่ยให้มองไปสิสวย
นี่ นี่นี่ไป
เนี่ยเห็นไหม นี่ สวยมาก
นี่
นี่แค่ตรงปากถ้ำนะ
นี่ปากถ้ำนะครับนี่ในปากถ้ำก็ไปถ่ายรูป นี่พระฤาษีท่านนั่งจำศีลสมาธิอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ พระฤาษีพญานาคอยู่บน ปึ๊บอืมนะเก็บภาพสวยๆไว้นะครับจะอ่ะไอ้ก็จะพาเอออันนี้เข้าเข้าไม่ได้แล้วเนี่ย
ไม่ได้
อันนี้นะมันแคบมันแคบ
นี่จะมีทางนี้
เนี่ยครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยจะขึ้นทาง
ไปต่อ นี่
เออขึ้นทางนี้นะครับเข้าทางนี้นะครับจะมีไฟ
ใช่
นี่ครับแค่ส่องไฟ ส่องมาแบบด้วย อันนี้อันนี้หิน ข้างบนโอ้ ทำทะลุ อันนี้ตามสายไฟไปเลยโอ้นี่ครับนี่นี่กำลังก่อสร้างเลย โอ้สวยงามมากครับสวยงามมากเลย
ช่างไปถึงไหนเราไม่รู้นะ
นี่สวยงามมากเลยนะครับ โอ้มีมีมีอีเกียด้วยหรือข้างคาวนะครับ
ทางขาว
จะเลย ไม่ใช่อีเกียนะ นี่นะครับ
เสียงมันกล้องทั้งหมด
กำลังก่อสร้างอยู่นี่ทางขึ้นทางลงนี่ครับ มานี่
ดังเกิน
โอ้โห โอ้สวย